ประตูมิติแห่งเอกภพ ประตูมิติมีอยู่ในทุกๆรูปร่างรูปทรง และมีอยู่ในทุกๆระดับของความตระหนักรู้ ประตูมิติมีอยู่ในทุกๆกรอบของกาลเวลา และมีอยู่ในทุกๆมิติ ประตูมิติมีทั้งที่ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด และที่ไม่ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด หรือที่ซุกซ่อนอยู่ หรือที่เป็นความลับ ประตูมิติจะช่วยให้สามารถเข้าไปในส่วนอื่นๆของอวกาศได้ หรือเข้าไปในสภาวะอื่นๆของจิตสำนึกความตระหนักรู้ได้ ประตูมิติจะช่วยให้สามารถเข้าไปในโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ หรือโฮโลแกรม โฮโลแกรมอื่นๆได้ โครงข่ายพลังงาน หรือแมทริกซ์ที่ถักทอกันขึ้นมาเป็นสนามพลังงานของดาวเคราะห์โลกของพวกคุณนั้น มีการเชื่อมประสานอยู่กับประตูมิติเหล่านี้ ในร่างกายของมนุษย์เองก็มีประตูมิติอยู่มากมาย ซึ่งพวกคุณเรียกประตูมิติเหล่านี้ว่าจักระ ซึ่งโดยอาศัยประตูมิติที่อยู่ในร่างกายของพวกคุณเหล่านี้เอง ที่ข้อมูลข่าวสารและพลังงานต่างๆ จะสามารถเข้ามาสู่ร่างกายของพวกคุณได้ ประตูมิติเหล่านี้พวกมันจะมีการเปิดและปิดคล้ายๆกันกับวิธีการเปิดและปิดของเลนส์ของกล้องถ่ายรูป ประตูมิติหรือจักระเหล่านี้คือจุดเชื่อมต่อของพวกคุณกับดวงดาวต่างๆ พวกมันคือตัวรับสัญญาณคลื่นความถี่จากดาวเคราะห์ต่างๆ และจากดวงจันทร์ และจากดวงดาวต่างๆ และพวกมันก็ยังทำหน้าที่รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการสนทนามาจากมนุษย์โลกคนอื่นๆอีกด้วย เพราะว่าทุกๆครั้งที่มนุษย์สองคนมาเจอกัน ประตูมิติหรือจักระของพวกเขาก็จะแชร์ข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกัน ในระดับที่ละเอียดอ่อนจนเจ้าตัวอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกทุกๆคนในทุกๆสถานที่และตลอดเวลา และส่วนที่ทำหน้าเป็นลิงก์หรือเป็นจุดเชื่อมต่อของพวกคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกับพลังงานชีวิตเองก็คือจิตสำนึกความตระหนักรู้ของหัวใจของพวกคุณเอง หรือคือสนามพลังงานของหัวใจของพวกคุณเองนั่นเอง หัวใจของพวกคุณคือประตูมิติที่เชื่อมต่อพวกคุณกับดวงดาวทั้งหลาย หัวใจของพวกคุณคือทางเข้าไปสู่ความตระหนักรู้ในทุกๆระดับ และคือทางเข้าไปสู่ความอยู่ดีมีสุขด้วย หัวใจของพวกคุณคือส่วนที่สามารถคิดได้ รู้สึกได้ และรู้ได้ของพวกคุณเอง ในฐานะที่พวกคุณเป็นมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติ หัวใจของพวกคุณคือทางเข้าออกเอกภพของพวกคุณเองแต่ละคน มันคือที่สถิตอยู่ของตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเองที่พิเศษเฉพาะไม่เหมือนใคร และด้วยการเปิดขึ้นมาของหัวใจนี้ อย่างมีสติสัมปชัญญะ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนี้ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเผยตัวเองออกมา แล้วความลึกลับซับซ้อนทั้งหมดก็จะถูกเฉลยออกมา นักเล่นแร่แปรธาตุผู้เก่งกาจ ร่างกายเนื้อของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่อย่างมีสมดุลและอย่างสอดประสานกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่เมื่อใดที่ความสมดุลนี้ถูกรบกวน เพราะความเชื่อที่ผิดๆที่ถูกปลูกฝังมา หรือเพราะความคิดที่คุ้นเคย หรือเพราะอารมณ์ที่เคยชิน หรือเพราะรับประทานอาหารที่เป็นพิษเป็นภัยเข้าไปแล้วล่ะก็ มันก็จะไปทำให้เกิดความไม่สบายขึ้นมาภายในร่างกายเนื้อของมนุษย์คนนั้นเอง ซึ่งความไม่สบายนี้ หรือความไม่สอดประสานกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ หรือการขาดสมดุลนี้ เป็นผลพวงมาจากหลายๆสาเหตุที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลายาวนาน การขาดสมดุลนี้จะมีให้เห็นอยู่ในส่วนต่างๆ ที่มีความเสี่ยง อันเนื่องมาจากธรรมเนียมปฏิบัติผิดๆ หรือความเชื่อที่ผิดๆ ของครอบครัว หรือของสังคม หรือจากพิษภัยที่อยู่ภายในจิตใจของคนผู้นั้นเองในขณะนั้นๆ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็จะเกิดขึ้นโดยเริ่มต้นมาจากข้างในเสมอ ดังนั้นจงมองดูและค้นหาให้เจอว่า พวกคุณจะสามารถทำให้พิษภัยเหล่านี้มันลดน้อยลงหรือหมดไปได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็ได้แก่ขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆ หรืออารมณ์ที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายที่ตัวเองมีอยู่ หรือความเชื่อที่ผิดๆที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายที่เกี่ยวกับการมีข้อจำกัดที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของพวกคุณเอง หรืออาหารที่เป็นพิษเป็นภัยที่พวกคุณรับประทานกันเข้าไปเป็นต้น เพราะว่านี่แหละคืองานให้บริการของพวกคุณ ที่พวกคุณมาที่นี่เพื่อมาทำกันละ ซึ่งก็คือการมาชำระล้างสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปนั่นเอง จากผู้แปลนะคะ ผู้แปลกล่าวว่าความเชื่อเกี่ยวกับการมีข้อจำกัดที่ว่านี้ก็อย่างเช่น การเชื่อว่าตัวเองไม่สามารถทำหรือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เป็นต้น ซึ่งการตีกรอบและขีดข้อจำกัดให้กับตัวเองโดยใช่เหตุ ทั้งๆที่โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว มนุษย์อาจจะสามารถทำหรือเป็นสิ่งนั้นหรืออย่างนั้นได้อยู่แล้ว โดยไม่ไปขัดแย้งอะไรกับกฎหรือสัจธรรมหรือความจริงในระดับจักรวาลเลย เรามาว่ากันต่อนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะต้องรักตัวเองด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและอย่างมีสติสัมปชัญญะ แล้วปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากข้อจำกัดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเสีย ดังนั้นพวกเราจึงอยากขอแนะนำว่าให้พวกคุณและคนอื่นๆหมั่นร้องขอความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากพวกเรา เพื่อให้ช่วยเยียวยารักษาพวกคุณและนำพาความสมดุลกลับคืนมาสู่พวกคุณ พวกเราขอเชิญพวกคุณให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของตัวเอง แล้วนำเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดสมดุล หรือเป็นพิษเป็นภัย หรือเป็นข้อจำกัด เข้ามาไว้ในหัวใจของตัวเอง แล้วทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของพวกมันไปให้หมดเสีย โดยใช้คลื่นความสั่นสะเทือนของความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดีเป็นต้นจากผู้แปลนะคะ เพราะว่าพวกคุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุผู้เก่งกาจตัวจริงอยู่แล้ว และพวกเราก็รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกคุณตัดสินใจเลือกที่จะใช้ความตระหนักรู้ของดวงดาวอันนี้แล้ว และเลือกที่จะใช้เครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนรูปแบบอันน่าพิศวงที่พวกคุณมีกันอยู่แล้วนี้ พวกคุณก็จะส่องแสงสว่างเจิดจ้า ดุจดวงดาวที่เจิดจรัสอยู่ในกาแล็กซี่โน่นเลยทีเดียว จงตามไปเก็บเอาความสุข ความเบิกบานของพวกคุณกลับคืนมา พวกเราอยากจะขอให้พวกคุณทำความรู้สึกถึงความสุข ความเบิกบาน และขอให้ยินดีต้อนรับความสุข ความเบิกบานอันนั้นด้วย และจงตรวจตราดูความรู้สึกแห่งความสุข ความเบิกบานอันนั้นว่า เมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข ความเบิกบาน สภาวะอะไรที่ทำให้พวกคุณรู้สึกถึงความสุขความเบิกบาน สถานการณ์ไหนที่ทำให้พวกคุณรู้สึกถึงความสุขความเบิกบาน พวกเราขอเชิญชวนพวกคุณให้มาฝึกฝนการอยู่ในความตระหนักรู้ของความสุขความเบิกบานนี้ ให้มาอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือน ความรู้สึกและอารมณ์ของความสุขความเบิกบานนี้ แล้วสารเคมีในร่างกายเนื้อของพวกคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อพวกคุณนำพาเอาความตระหนักรู้แห่งความสุข ความเบิกบานนี้เข้ามาสู่ทุกชั่วขณะของการดำรงอยู่ของตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป พวกคุณก็จะเข้าใจว่าความสุขความเบิกบาน คือสภาวะตามธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่ และมันคือคลื่นความสั่นสะเทือนที่จะเป็นหนทางนำพาพวกคุณให้หลุดออกมาจากโครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก มันคือบันได หรือคือเชือก หรือคือเสื้อชูชีพของพวกคุณ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่พวกคุณเรียนรู้ที่จะรับรู้และรู้สึก และมีประสบการณ์กับความสุขความเบิกบานนี้แล้ว โดยการยินยอมให้มันกลายมาเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนหลักในชีวิตของตัวเองแล้ว พวกคุณก็จะเป็นอิสระ และเมื่อใดที่พวกคุณคงอยู่ในระดับความสั่นสะเทือนของความสุข ความเบิกบานมากกว่า อยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนของอารมณ์อื่นๆ แล้ว พวกคุณก็จะมีพลังอำนาจในการสร้างสรรค์อย่างมากมายทันที เพราะว่าพวกคุณได้ไปอยู่ในกระแสพลังงานของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พวกเราอยากจะกระตุ้นให้พวกคุณลองนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่พวกคุณถูกบอกถูกสอนว่า ห้ามแสดงความสุขความเบิกบานออกมา ดูสิว่ามันคือเมื่อไหร่กันที่พวกคุณได้ปิดประตูสู่ความสุขความเบิกบานของตัวเองไป ว่ามันคือเมื่อไหร่กันที่เหตุการณ์แห่งความเจ็บปวดทางอารมณ์อันนั้น ได้ทำให้พวกคุณหยุดสั่นสะเทือนด้วยความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดี และความรู้สึกรักไป แล้วหันมาสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำๆ และหนาแน่นทึบตันของความกลัว ของการถูกปฏิเสธ และของความโกรธแทน จงนึกย้อนกลับไป แล้วไปนำพาเอาความทรงจำของอารมณ์ความรู้สึกที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงๆเหล่านั้นกลับคืนมาเสีย จงนึกย้อนกลับไป แล้วไปตามเก็บเอาความสุข ความเบิกบานของพวกคุณกลับคืนมาเสีย ให้เหมือนกับการเล่นเกมซ่อนหาไข่ทองคำอะไรแบบนั้นแหละ พรหมวิเศษ เมื่อใดก็ตามที่พวกคุณดำรงอยู่ภายในคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงสูงของความสุขความเบิกบาน และความรู้สึกซาบซึ้งใจล้วนๆแล้ว คลื่นความสั่นสะเทือนอันนี้ก็จะกลายไปเป็นพรหมวิเศษ และเป็นเกราะป้องกันให้กับพวกคุณ แล้วมันก็จะนำพาพวกคุณบินผ่านลมพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายไปได้ และบินข้ามคลื่นความสั่นสะเทือนของกรอบกาลเวลาต่างๆ และโลกแห่งความเป็นจริงต่างๆไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วจงกลับเข้าไปอยู่ภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเองให้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วจากนั้นก็จงยินยอมให้ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลแผ่ซ่านออกมาจากหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ เพื่อหลั่งไหลไปสู่ทุกผู้ทุกนาม พวกคุณคือคนคนหนึ่งที่ถือความรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไว้อยู่ เช่นเดียวกันกับมนุษย์โลกทุกๆคน และกุญแจสำคัญก็คือการจดจำพลังอำนาจนี้ให้ได้ และจดจำเป้าประสงค์นี้ให้ได้ ในขณะที่พวกคุณยังอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ และกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเปิดหัวใจของตัวเองเอาไว้เสมอ เพื่อให้ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไหลผ่านเข้ามา และไหลผ่านออกไปได้ตลอดเวลา เพราะความอยู่ดีมีสุขของช่องว่างภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง และการดูแลเอาใจใส่ช่องว่างภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง คือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด ซึ่งคลื่นความสั่นสะเทือนที่จะนำมาใช้เพื่อการนี้ ก็คือคลื่นความถี่ของความสุข ความเบิกบาน และความรู้สึกซาบซึ้งใจ นี่คือข้อความที่พวกเราตอกย้ำกับพวกคุณอยู่บ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่ามันเป็นข้อความที่แท้จริงเพียงข้อความเดียว ที่พวกเราตั้งใจจะบอกกับพวกคุณจริงๆ และเพราะว่าพวกคุณและคนอื่นๆทุกๆคน คือรูปธรรมชีวิตที่ประกอบขึ้นมาจากคลื่นความสั่นสะเทือนล้วนๆ เพราะฉะนั้นแล้วจงหมั่นยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เสมอๆ จงร้องเพลง จงเต้นรำ จงรัก จงให้อภัย จงเคารพและให้เกียรติ จงยอมรับและขอบคุณ จงชื่นชม และจงซาบซึ้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้าพวกคุณ และต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณได้ประสบพบเจอ และต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณรู้สึกหรือมองเห็น ด้วยความจริงใจ เพราะว่าคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนของอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ คือไม้เท้ากายสิทธิ์ของพวกคุณ ที่พวกคุณจะสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนรูปแบบของคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายได้ ความสุข ความเบิกบาน คือน้ำอมฤตชนิดหนึ่ง ความสุข ความเบิกบาน ภาษาอังกฤษคือ joy คือคลื่นความสั่นสะเทือนระดับสูงชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในสนามพลังงานของพวกคุณได้อย่างราบรื่นและง่ายดาย ทั่วทั้งร่างกายเนื้อของพวกคุณ ส่วนความรู้สึกซาบซึ้งใจก็เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนระดับสูงชนิดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน มันคือน้ำอมฤตชนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะสามารถยกระดับความสั่นสะเทือนของพวกคุณให้สูงขึ้นได้ และทุกๆองค์ประกอบของระบบกายและจิตของพวกคุณจะอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย เมื่อพวกคุณอยู่ในความรู้สึกซาบซึ้งใจนี้ ส่วนความรู้สึกชื่นชมยินดีนั้นก็เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนระดับสูงอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณยินยอมให้ความรู้สึกชื่นชมยินดีนี้ แผ่ซ่านออกมาจากหัวใจของตัวเองแล้ว เมื่อนั้นก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังทำงานร่วมกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอยู่ และความรัก เลิฟ นั้นก็เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนระดับสูงอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าความรักนั้นคือพลังงานแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง ขอให้พวกคุณนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ชีวิตในอดีต ที่ทำให้พวกคุณมัวหมองไปด้วยความรู้สึกผิด หรือด้วยความรู้สึกเสียใจดูสักครู่ แล้วจากนั้นให้นึกจินตนาการสร้างภาพผลลัพธ์แบบใหม่ขึ้นมาภายในใจของตัวเอง โดยให้ลองนึกจินตนาการไปว่าในสถานการณ์ดังกล่าวนั้น พวกคุณได้พูดหรือได้กระทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากเมื่อครั้งกระโน้นแทน ซึ่งคำพูดหรือการกระทำที่ว่านี้เป็นคำพูดหรือการกระทำที่มีความรักความเมตตามากขึ้นกว่าเดิม หรือมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นกว่าเดิม แล้วจากนั้นก็จงยินยอมให้ตัวเองรู้สึกถึง หรือรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกอันใหม่ที่เกิดขึ้นตามมาจากผลของคำพูดหรือการกระทำใหม่ดังกล่าวนี้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกแห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี ชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้ จงหมั่นฝึกฝนวิธีการใช้จินตนาการนี้ต่อไป จนกว่าประสบการณ์เจ็บช้ำในอดีตของพวกคุณจะหมดพลังอำนาจของมันลงไป เพราะมนุษย์โลกแต่ละคนคือผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายที่ตัวเองส่งเข้าไปในสนามพลังงานของคนทั้งโลก ดังนั้น คำถามที่พวกคุณจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอก็คือ อารมณ์ความรู้สึกที่ฉันกำลังมีอยู่ในขณะนี้ มันจะไปเที่ยวเพิ่มพลังงานแห่งความกลัว ความโกรธ และความไร้ซึ่งพลังอำนาจให้กับพลังงานที่สะสมอยู่ภายในจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวฉันเอง และของคนทั้งโลกหรือไม่ หรือว่ามันจะไปช่วยทำให้ระดับความสั่นสะเทือนของจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวฉันเอง และของคนทั้งโลกสูงขึ้นกันแน่ ซึ่งหากพบว่ามันจะไม่ไปช่วยยกระดับความสั่นสะเทือนของจิตสำนึกความตระหนักรู้ของใครแล้วล่ะก็ ก็จงทำทุกวิถีทางเท่าที่พวกคุณจะสามารถทำได้ เพื่อให้อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นของพวกคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเสีย เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณท่านครูรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปมากขึ้น มากขึ้น และมากยิ่งขึ้น ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ